เอาละค่ะไปดูเรื่องในวงการสงฆ์กันต่อนะคะ ปัญหาเกิดขึ้นมากมาย และวันนี้มีการถกกันถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ วันนี้จัดงานสัมมนาขึ้น ประเด็นใหญ่เลยก็คือเรื่องของทิศทางพระพุทธศาสนาในสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ จัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนะคะ อยู่ที่ศาลายาที่จังหวัดนครปฐมหัวข้อสัมมนาที่ต้องจับตามองเลยก็คือทิศทางการทำหน้าที่ของพระสงฆ์ต่อการเผยแพร่พระพุทธศาสนาค่ะ เพราะช่วงที่ผ่านมาสังคมตั้งคำถามกับการประพฤติปฏิบัติของสงฆ์อย่างมากนะคะ ด้านพระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระราม9กาญจนาภิเษกมองว่าปัจจุบันคณะสงฆ์และมหาเถรสมาคมเกิดความแตกแยก ไม่มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็มีกลุ่มคนบางคนนำเอาผ้าเหลืองไปแอบอ้างไม่เพียงแค่วงการพระพุทธศาสนาเท่านั้น แต่เป็นห่วงไปถึงสถาบันชาติและพระมหากษัตริย์ด้วยค่ะ เห็นได้จากการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราช ที่สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ หรือสมเด็จช่วง ถูกคนบางกลุ่มเชื่อมโยงไปกับลัทธิธรรมกาย เพื่อให้ดูมัวหมองไม่เป็นกลาง
ผมไม่แน่ใจว่าการโยงเจ้าพระคุณสมเด็จ พระมหารัชมังคลาจารย์ ไปที่วัดพระธรรมกาย โดยการกล่าวหาต่างๆเนี่ย เพื่อให้ท่านมีมนทิน แล้วก็ ขึ้นสู่ตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชไม่ได้ มันจะเป็นการ มากเกินไปหรือไม่ สถานะของมหาเถรสมาคมตอนนี้ ทำไมจึงถูกคนดูหมิ่นดูแคลนมากเหลือเกิน ผมในฐานะที่อยู่ภายใต้การปกครองของมหาเถรสมาคมเนี่ย มีความรู้สึกไม่สบายใจครับ
ส่วนพระเทพวิสุทธิกวีประธานศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยนะครับมองว่าตอนนี้พระพุทธศาสนาในประเทศไทยนับวันยิ่งอ่อนแอลงต่างจากศาสนาอื่นที่เข้มแข็งมากขึ้นแล้วก็มีการเปรียบเปยเลยนะครับบอกว่าพระสงฆ์กำลังถูกแทงด้วยหอกแต่เบื้องหลังก็ไม่ทราบว่าเป็นใครเหมือนกันขณะที่สื่อมวลชนเองก็มีส่วนทำให้เกิดความแตกแยกทำให้พระสงฆ์ถูกมองในทางที่ไม่ดีก็มีการยกตัวอย่างนะครับอย่างเหตุการณ์ที่พุทธมณฑลเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับบอกว่าภาพลบของพระสงฆ์ก็ถูกเผยแพร่ออกไปอย่างกว้างขวางโดยมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือกระบวนการล้มพระพุทธศาสนาหากพุทธศาสนาล้มสถาบันทุกอย่างก็ล้มตามไปด้วยเนื่องจากพุทธศาสนาเองก็ถือว่าเป็นตัวเชื่อมของทุกสถาบัน
ไม่จำเป็นต้องพูดทุกฝ่ายนะ คือฝ่ายที่มาเสนอให้เกิดความขัดแย้งอยู่เนี่ย บอกว่าคุณหยุดหน่อยได้ไหมบ้านเมืองกำลังไปได้ด้วยดี คณะสงฆ์เขาก็อยู่กันด้วยความสามัคคีดีอยู่ แต่คุณเนี่ยมาพูดอยู่ทุกวันทุกวันอย่างเนี้ย ถ้าห้ามไม่ฟังขอร้องกันไม่ได้มันก็ต้องมีมาตรการ นั้นก็เช่นอะไรอย่าให้ไปใช้สื่อมาเที่ยวด่าสงฆ์อยู่ อย่าให้ไปใช้สถานที่ราชการมาด่าสงฆ์อยู่นี่แค่นี้มันก็พอจะทุเลาได้
อีกหนึ่งท่านนะคะ อดีตรองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ดร.อำนาจบัวสิริค่ะ บอกว่าพระพุทธศาสนาเปราะบางมากในปัจจุบัน คือแม้ว่าไทยจะมีวัดมากกว่า 40,000 แห่งนะคุณอัชวินกระจายอยู่ทุกพื้นที่
ครับ
แต่ว่าตอนนี้กลับไม่มีความสามัคคีกันนะคะ แล้วก็ไม่มีความเข้มแข็ง ดังนั้นทางออกของปัญหาที่วิทยากรทุกท่านเสนอตรงกันในงานสัมมนาครั้งนี้ค่ะคือให้ภาครัฐเข้ามาช่วยทั้งในเรื่องของกฎหมายแล้วก็อย่าให้สื่อนำเสนอข่าวที่ทำลายความน่าเชื่อถือของสงฆ์ค่ะ อันนี้ก็เป็นความเห็นของฝั่งพระสงฆ์นะคะ
ครับ
แล้วก็ฝั่งของผู้ที่คร่ำวอดในวงการสงฆ์